แฟนคลับ FC แห่ชื่นชม เมื่อซันวงศธรออกมาปกป้องแฟนสาวแพรวพราวแสงทอง เกี่ยวกับประเด็นเรื่องเสียงร้อง ที่มีดราม่าจากคนกลุ่มหนึ่ง บอกว่าเธอนั้นร้องเพลงไม่เพราะเลย จากงานงานหนึ่งที่ผ่านมา แฟนคลับ FC ก็มองว่าอาจจะเป็นที่ไม่สบายหรือเปล่าเสียงเลยเป็นแบบนี้ ล่าสุดพระเอกซันวงศธรหวานใจของคุณแพรวพราวแสงทองนะคะ ก็ออกมาชี้เหตุผลค่ะว่าทำไมคุณแพรวพราวถึงต้องร้องเพลงแบบนั้น ทำไมต้องใช้เสียงแบบนั้น เพราะอะไร ขออนุญาตนะคะ เปิดคลิปในบางช่วงบางตอนที่คุณซันวงศธรนะคะ ได้ออกมาปกป้องคุณแพรวพราวแสงทองกันค่ะ
บัดเห็นหน้าไอ้มายิ้มให้ระเดินบ่อยากเดินคือจังมีความสุข คิดพ่อหน้าไอ้จ้ายามนองนี่นอนกอดได้บอดสองแขนกอดแทนน้อยกินอ่อนตอนยามนอนอยากเอาขาไกลใจเอ้ยใจอยากก็ได้คือกับกอดบอดอยากก็ได้คือกับกอดหมอ
แดนเซอร์เสียงมาเสียงมา
บ้านเน่น้อยสินอนอายสิตั้งกะเล็กเล็กนอนตะแคงเด็แต่หัง ขัดมาอายเมื่อได้เมียเสียมันบอดเสียงสลอนโอ้ยโหมาโอเคเนาะอายเอ้ยอายอย่าลายอย่าให้ดาดูเอ้าพอสิ้นฝนสังข้าวก็หนาวนั่นเนาะอยากกอดอายสุขใจที่น้องนี่รอทุกคืนนอนน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนละนอนกอดแต่หมอน บ้านเด้น้อยสิพอแล้วอายสิตั้งกะเล็กเล็กนอนตะแคงเด็แต่หัง ขัดมาอายเมื่อได้เมียเสียมันบ่เสียงสั่นอ่อนโอ้ยมาโอเคเนาะอายเอ้ยอายอย่าลายอย่าให้ดาโดนมาพอสิ้นฝนจะข้าวก็หนาวละนออยากกอดอายสุขใจที่น้องนี่รอทุกคืนนอนน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนละนอนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนละนอนกอดแต่หมอน
เพลงแม่น่ะขึ้นไหมจ๊ะมั่นใจหรือเปล่าฉากแรก
เพลงไหน
สตอ
ได้ที่กูจอยอยู่สตรอเบอร์แลนด์น่ะได้ได้มันบ่ได้ลองซื้อๆมันจับจูดเอาหมู่บ้านเนี่ยท่องแป๊บเดียวได้
แม่เธอเคยผิดไหมก้อย
เคย
ก็เอกลักษณ์แต่นางเป็นคนเก่งตรงที่นางไปได้ แล้วก็มีเอกลักษณ์การร้องตัวเอง ผมเห็นนะแอบเห็นอยู่เราจะไม่พูดละ เสือกพูดนิดนึง แพรวพราวร้องทำเป็นแบบทำเป็นรู้สึกว่าบูลลี่แพรวพราวร้องผมถามเลยนะว่า
บูลลี่
ความเป็นแพรวพราวก็คือแพรวพราว ไม่งั้นเขาไม่อยู่ถึงทุกวันนี้หรอกเพลงดังการันตีก็มีผมภูมิใจนะผมไม่มีเพลงดังเลยอ่ะมีเพลง cover ที่คนมาดูเยอะอ่ะมี ประกวดร้องเพลงนะ แล้วก็รักษามาตรฐานความเป็นเอกลักษณ์ตัวเองได้ด้วยพี่กุ้งก็มีเอกลักษณ์พี่กุ้งพี่เอชยาคือพี่เอชยา
ตามมาตรฐาน
ผมก็เป็นผมแพรวก็คือเป็นแพรวตั้งนานไม่มีคนมาแบบมาบูลลี่อ่ะแต่พอมาอย่างเงี้ยเห็นแบบมีผมว่ามันก็ดูแบบ ตลกแหละผมเสือกพูดก็ได้ผมขอโทษแต่ผมอยากพูดนะเพราะผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่าจะมาแบบบูลลี่อะไรกันนะ ความเป็นคนเอกลักษณ์แต่คนไม่เหมือนกัน
แพรวพราวก็คือแพรวพราวหลงก็คือหลง
เอกลักษณ์แต่ละคนความแบบ น่าฟังน่าดูไม่เหมือนกัน แต่ผมชอบพ่อไพวันรุ่งเพชรอย่างเงี้ย แกจะแผ่แบบเอื้อน สไตล์ต่ำพ่อสายันสัญญาเงี้ยบางคนไปแซวว่าเสียงแหบเสียงนี่แต่แกดังมากเลยนะแล้วก็ดังจากการที่เป็นแก พ่อเป้านี่ผมชอบมากพ่อแอลยอดรัก คนละสไตล์เลย อย่างแพรวพราว แต่ <coughs> แม่บัวผันนั่นคนสไตล์แม่บัวผันก็คือรุ่นพี่ศิลปินที่มาก่อนนั่นคือเอกลักษณ์แม่บัวผันก็คนละแบบ คือความเป็นเพชรแต่ละคนก็คือคนละแบบเลย อย่างแม่บัวผันเวลาแกร้องจุกจุกจุกแกก็แบบม่วนเวลาถ่ายละครเนี่ยแกอย่างเงี้ยแกก็ร้องอะไรเงี้ยแกก็แบบเอกลักษณ์แกอะน่าฟังแบบเลย เหมือนผมเนี่ย ไม่ใช่คนร้องเพลงเพราะ ผมร้องเพลงที่ รู้จักการร้องแล้วก็ ถ้าเป็นลูกทุ่งภาคกลางจะทางผมเลย อินดี้อีสานบางอย่างผมอาจจะเยอะไปอาจจะ ไม่ใช่ทางอาจจะดูแปลงๆแต่ผมก็พอไปได้พอแบบสัมผัสได้แล้วร้องไปไม่ถึงกับร้องดี ถึงกับร้องดี แต่ถ้าเป็นเพลงลูกทุ่งสไตล์ผมมันก็จะเป็นทางผมแหละผมก็จะแกะละเอียดเพราะผมผ่านแบบการประกวดมาคำว่าละเอียดมันต้องมีบ้างอย่างเงี้ยแต่เวลาร้องหน้าเวทีบางอย่างก็หลุดบ้าง แผลบ้างไม่ได้ครบกับลูกรายละเอียดบ้างเวลาเขาถ่ายคลิปมาอย่างเงี้ยแต่ละเวทีการเต็มแม็กของเราอ่ะมันไม่ได้ทุกที่ครับความหลุดมันมีอยู่ตลอดเวลาด้วยพักผ่อนไม่เพียงพองานต่อหรือว่าแบบห่างหายการร้องเพลงอย่างเงี้ยมันสามารถหลุดได้ตลอดแต่เราก็จะคงความสุขคงความเต็มที่เอาไว้กับทุกคน ผมเนี่ยผมก็แบบผมเป็นคนเจียมตัวตัวเองนะเพราะรู้ว่าตัวเองไม่ใช่คนร้องเพราะร้องอะไรแต่ร้องเป็นรู้จักปิดคำปิดอะไรเงี้ยได้ จากประสบการณ์ที่แบบผ่านมาการอยู่ ยุ้งข้าวหรือไม่ต้องคำอะไรเงี้ยก็พอมีจากครูบาอาจารย์สอนอะไรเงี้ย แต่หลักๆเลยก็ขอบคุณทุกคนที่รักและเมตตาเรา ไม่เป็นไรแม่หนูพูดเฉยๆหนูเสือกพูดให้คนมาด่าแค่นั้น <laughs> หนูเห็นแล้วหนูไม่เห็นแพรวแล้วแบบพอเห็นแล้วมันเหมือนแบบอ่ะผมเป็นผู้ดูอย่างเงี้ยคนมาวิจารณ์แพรวเงี้ยถึงแพรวไม่ใช่ผมรู้จักแต่ผมรู้จักว่าเขาเป็นนักร้องเพลงเนี้ย มันก็คือเอกลักษณ์เขาอะแค่นั้นผมแค่เป็นผู้ดูไง ผมเป็นผู้ดูแค่นั้นแหละ เรื่องอะไรก็ได้แต่เรื่องแบบร้องด้วยผมว่า แพรวนี่ถ้าลำก่อนนี่ก็คือคนหนึ่งนะที่เป็นไอดอลของเด็กๆอ่ะ
ที่สุด
เฮ้ย
ไม่ได้อวยแต่ผมเป็นผู้ดูไง
กินกินกิน มักย้องมักอัน แก็บต่อเอิด
น้องเจ้าลองปกติที่หละ มันเดี๋ยว
มันก็ไม่แพรวๆอ่ะ
ไม่
ไม่ใช่แพรวๆให้เราไปร้องอินดี้อ่ะ
อะไร
ไม่ใช่ นั่งอยู่มอที่สองร้องไห้ตาแดงรอแฟนนุ่นเติบ
ใช่ตามหลัก
แต่ก็ร้องได้อย่างเงี้ย
น้ำตะยศใส่เกิบอยู่เป็นชั่วโมงแช่จนเท้าเปื่อย โหลดก็ออกเรื่อยๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยโหลดก็ออกเรื่อยๆหลายชั่วโมงแต่แฟนฉันไม่มา ม่วนวะ
แต่ก็เพราะ
มันก็ม่วนอยู่
เขาแบบแต่มันไม่ใช่แพรวอ่ะ
ใช่
มันก็เพราะที่ทุกคนร้องมันก็เพราะแต่มันไม่ใช่แพรวสำหรับแพรวนะ
คือแบบสำหรับที่ดูนะ แบบคุณขึ้นไปแล้ว
มันไม่ใช่เราบ่มันไม่ได้ดัดจริตเฮ็ดแหมมันเป็นเราเองของมัน
เนี่ยมันเป็น อ่านคนว่าแบบนี่หลักคอนนี่แหละที่มาแล้ว
มันติด นิสัยเออ
แต่พอแต่อ่านแบบธรรมดาไม่ก่อนเพราะคิดว่า
อันแพ้ว่าลองจินตลาเนี่ยว่าพวกสายซุ่มนี่บ่ จึงแล้ว จับแล้วกล้องนี่เล่งใจกูแล้ว มักร้ายสุ่มหาน
ถ้าเมนูนี้ยังไม่ลงจากรถ มันไม่ได้มา
บอกกันมากินพี่
จะถามสิโอ๊ตกัน
เอาในรถตู้เราไงเยอะแยะในรถชุดน่ะ ออกช่วงเข้ากรุงเทพใช่ไหมโอเค